รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่างกายที่มีอวัยวะครบ สามสิบสอง หรือมีความสมบูรณ์ไม่ผิดปกติ เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้นกับทั้งตัวเอง บุตรหลานหรือคนใกล้ชิดของเรา แต่ถ้ามีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นจริง เช่น รูปหน้าศีรษะผิดปกติ ปากแหว่งเพดานโหว่ หน้าตาบิดเบี้ยว มีเนื้องอกชิ้นโตบนใบหน้าและอื่นๆ สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะก็คือหาทางแก้ไข และช่วยเหลือเขาโดยเร็วที่สุด เพราะพวกเขาถือเป็นคนปกติ เพียงแต่มีชีวิตที่เกิดมาน่าเห็นใจ เป็นสิ่งที่เขาเลือกไม่ได้ กลุ่มคนเหล่านี้นะคะนับวันจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลจากการแพทย์ การสาธารณสุข ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการรักษาความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า ยี่สิบสาม ปี จึงได้จัดทำโครงการคลินิกเคลื่อนที่สำรวจความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ โดยเป็นความร่วมมือกันระหว่าง ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์และสภากาชาดไทย เพื่อร่วมกันค้นหาผู้ที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ให้ได้รับโอกาสการเข้าถึงการรักษาที่มีประสิทธิภาพทั่วประเทศ เป็นการดูแลรักษาผู้ป่วยเชิงรุกค่ะ โครงการคลินิกเคลื่อนที่นี้มีรายละเอียดอย่างไร ไปติดตามรับฟังจากศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัญมหาทุมรัตน์ หัวหน้าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกแพทยศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และศาสตราจารย์นายแพทย์นนท์โรจน์วชิรนนท์ รองหัวหน้าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกันค่ะ
ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภาชาติไทยแล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับปีนี้เป็นปีมหามงคล คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุครบหกรอบนะครับ เราก็ทางศูนย์ก็ได้ จัดตั้งโครงการคลินิกเคลื่อนที่ขึ้นเพราะเราปฏิบัติกันมานานแล้วและเห็นว่า ผู้ป่วยที่มีความพิการบนใบหน้าชนิดรุนแรงเนี่ยฮะในต่างจังหวัดเนี่ย ยังยังมีที่อาจจะหลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านหรืออะไรที่ยัง ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องการเดินทางต่างๆก็จะลำบากต้องมีค่าใช้จ่าย แล้วเด็กพวกนี้ก็อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนซึ่งเราทุกคนก็ทราบอยู่แล้ว ระบบของทางราชการบางครั้งก็อาจจะตกหล่นไปไม่กล้าที่จะมารักษา จริงๆแล้วถ้าส่งมาที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเรามีกองทุนที่ผู้บริจาคผู้มีจิตกุศลเนี่ยนะครับที่จะจ่ายให้หมดทั้งค่าเดินทางค่าที่พักค่าที่อยู่ของผู้ป่วยและญาติด้วยค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ต้องเสีย เราเห็นว่าบางครั้งเนี่ยการเดินทางของเขาลำบากและอยู่ต่างจังหวัด เราไปหาเขาไปค้นหาเขาไปเจอเขา ถ้าเป็นรายที่ไม่หนักหนาสาหัส ก็อาจจะแพทย์ของศูนย์นะครับ ซึ่งอาจารย์นนท์เนี่ยนะครับของศูนย์เนี่ยก็สามารถที่จะไป ทำการผ่าตัดในจังหวัดนั้นๆได้นะครับแต่ถ้าเป็นเคสที่ มีความรุนแรงมากๆต้องการ investigation ที่ค่อนข้างจะ แพงแล้วก็อย่างเช่นทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทำ แคท สแกน เราก็ พาผู้ป่วยนะครับมาที่โรงพยาบาลจุฬาที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ทำการตรวจ ตรวจแล้วเราก็เริ่มด้วยการ ตรวจค้นหา นะครับว่ามีอะไรหลงเหลืออยู่ ข้างๆอยู่บ้างในต่างจังหวัดนะครับ คือเขาอยู่ไกลเราก็ไปหาแทนที่เขาจะต้องมาหาเราเพราะว่าจะเกิดความยุ่งยาก เวลามาต้องมาทั้งครอบครัวด้วยค่าใช้จ่ายก็จะสูงด้วยนะครับ เผอิญเอ่อเรามีสภาชาติไทยเนี่ยนะครับ มี ผู้ช่วยเลขาธิการสภาชาติไทยนะฮะ ขอเอ่ยนามนะฮะท่านกฤษดาบุญราชนะครับซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านทำงานช่วยสภาชาติไทยในแง่ของบริหาร หน่วย เหล่ากาชาดของทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดโดยประสานงานกับนายกเหล่ากาชาดซึ่ง ท่านเป็น ภรรยาของผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตำแหน่งอยู่แล้วนะครับก็ทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ประสานงานในต่างจังหวัดให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราประสานงานก็ลงไปที่นายกเหล่ากาชาดสสจ ในจังหวัดนั้นๆไปถึงอำเภอไปถึงหมู่บ้านอสม ก็จะค้นหามีการติดต่อทางไลน์เข้ามาที่ศูนย์ว่าเคสนี้ใช่ไหมเคสนั้นใช่ไหมสมควรจะต้องทำยังไง เรามีทีมงานที่ศูนย์นะฮะ รองรับอยู่ตั้งใจไว้ว่าจะทำไปทั่วประเทศนะครับแต่ก็เริ่มต้นนะฮะอย่างที่บุรีรัมย์เราก็ทำมาสองสามครั้งแล้วนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับและแต่ปีนี้เราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละจังหวัดที่เสนอมาด้วยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยมี จังหวัดที่มาร่วมโครงการนะไปเปิดโครงการแนะนำนะครับ เจ็ดจังหวัดรอบๆอีสานใต้นะครับ ท่านผู้ว่าสสจผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายกเหล่ากาชาด อสมเป็นต้นนะครับเข้ามาร่วมงานจำนวนมากแล้วก็เกิดความเข้าใจว่า เคสอย่างนี้นะครับ เอ่อเป็นเคสที่มีความพิการบนใบหน้าที่รักษาได้นะ ก็อย่างก็ยังไปเจอเอ่อเคสอย่างน้อยสามเคสที่รักษาแล้วยากมาก บางครั้ง มีเคสหนึ่งคุณตาเนี่ยนะฮะก็หมดกำลังใจจะไม่รักษาแล้วเราก็ไปพูดให้กำลังใจเขาบอกเอาเถอะเดี๋ยวเรา ถ้ามันยากมากเนี่ยเราจะพาไปที่ศูนย์ที่กรุงเทพโดยออกค่าใช้จ่ายเขาทั้งหมดเขาก็ เขาก็ยินดีนะครับดีใจที่จะมารักษาครับ
แปดเก้า ปีที่แล้ว เรานั่งสัมภาษณ์คนไข้ ด้วยตัวเองมาเนี่ยทุกคนทุกคนเลยเพราะว่าตั้งแต่ตั้งศูนย์มาเนี่ยผมก็ตรวจคนไข้อยู่คนเดียวผ่าตัดอยู่คนเดียวนะครับ ร่วมกับศัลยแพทย์ทางด้านประสาทนะครับประสาทศัลยแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆเราเจอคนไข้ทั้งหมดเลยของศูนย์ทั้งหมดเลยอยู่คนเดียวเนี่ยสัมภาษณ์อยู่คนเดียวเรารู้เลยครับว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วล่ะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครบ มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคโนโลยีมีทุกอย่างครบหมดเลยแต่มันอยู่ในกรุงเทพ แต่ปรากฏว่าณตอนนั้นนะพบว่าคนไข้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากต่างจังหวัด แล้วเราฟังเรื่องของเขาอะครับโอ้โห กว่าเขาจะมาหาเราได้นี่มันยากลำบากมากเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยหมดหวังไปแล้ว ได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องแล้วก็คิดว่าไม่มีทางรักษา บางคนก็รักษาไปแล้วรักษาไม่ถูกวิธีรักษาไม่ตรงช่วงเวลา แล้วก็หยุดไปแล้วเพราะว่าผู้ที่รักษาบอกว่าได้แค่นี้ คือคนไข้เหล่านี้หมดหวังหมดแล้วจนกระทั่งได้สื่อมวลชนอย่างท่านเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ หรือว่าโทรทัศน์นะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีการประชาสัมพันธ์งานเราออกไป ผมเนี่ยก็เห็นความสำคัญการประชาสัมพันธ์แล้วก็ริเริ่มว่าทางศูนย์เนี่ยจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ผมก็เป็นคนที่จัดทำเว็บไซต์ให้เว็บไซต์ให้กับศูนย์ จัดทำตั้ง Facebook ให้ศูนย์แล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์คนไข้ที่หมดหวังพวกนี้ครับ เขาเห็นข้อมูลเราเนี่ยเห็นเพื่อนบ้านที่เรารักษาไป เขาก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางที่เราทำทางดิจิทัลด้วยเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยเข้ามาหาเราจากต่างจังหวัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้ามาในกรุงเทพ เราเห็นอย่างเงี้ยมาตลอดเลย จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะเราจะ นั่งอยู่ที่กรุงเทพแบบสบายๆแล้วก็ตรวจ แล้วก็ใครมาได้ก็ ก็รักษาให้อย่างเงี้ยไม่ได้ละ ก็เลยคิดว่าต้องช่วยหลายๆทางนะครับ ทางหนึ่งที่ช่วยคือเรื่องของการเดินทางมีนักสังคมสงเคราะห์สัมภาษณ์แล้วก็ช่วยเหลือค่าเดินทางนะครับมีการจ้างคนเนี่ยผมก็ริเริ่มว่าจะต้องมีการจ้างคนมาประจำ แต่ก่อนก็ไม่มีเหมือนแผนกหมอทั่วๆไปอะครับก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็รับเฉพาะที่มาตรวจวันหนึ่งก็แย่แล้วไม่มีใครสนใจจะไปตามหรอกครับถ้าคนไข้ไม่มาตรวจ เราก็ริเริ่มให้มีการ จ้างเจ้าหน้าที่มาประจำแล้วคอยติดตามคนไข้พามาตรวจมีอุปสรรคอะไรบางคนก็บอกโอ้โหเขาทำงานเขาไม่มีเงินจะใช้เลยแล้วก็ต้องทำงานก็จะเสียเสียเวลาพาลูกมาเนี่ย เขาก็ทำงานไม่ได้ขาดอาชีพขาดรายได้ เราก็ต้องช่วยเหลือตรงนี้เข้าไปจนกระทั่งเราคิดว่าไม่ได้แล้วล่ะเราใช้วิธีอย่างนี้ไม่ได้แล้วล่ะคือต่อให้เอาเงินช่วยค่าเดินทางพยายามหาที่พักให้เขาที่นี่ ก็ไม่ได้แล้วล่ะก็เลยคิดว่าทำยังไงเราเราถึงจะช่วยเขาได้ดีกว่านี้จึงได้คิดไอเดียนี้ขึ้นมานะครับแล้วอาจารย์จรัญก็ช่วยตั้งชื่อให้ว่าเป็นคลินิกเคลื่อนที่ นะครับเราจึงมีคลินิกเคลื่อนที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์มาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมคิดโครงการนี้ขึ้นเนี่ยก็ได้ไปชวน ผู้เชี่ยวชาญในทีมทั้งหมดที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยครับ ว่างั้นเนี่ยเราไปออก ตรวจคนไข้ เหมือนกับเราเอาคลินิกโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยไปที่ต่างจังหวัด แต่ไม่ใช่เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ไปผ่าผ่าผ่าคือเราไปตรวจเนี่ยเราไม่ผ่าเราไปตรวจเพื่อที่จะ วินิจฉัยนะครับ คนไข้ที่อยู่ในแต่ละจังหวัด เรามองเห็นข้อดีของการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ก็คือทุกครั้งที่จะมีการออกหน่วยเคลื่อนที่เนี่ยจะมีการระดมคนในจังหวัดทุกภาคส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับแล้วก็จิตอาสาเนี่ย ไปค้นหา ในจังหวัดนั้นนะแล้วก็พามา จุดเด่นอันนี้ก็คือการค้นหาคนไข้เนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ตกหล่นเลยพามาหมด แต่ว่าข้อเสียคือพามาแล้วมาผ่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 าเนี่ย อันนี้เราไม่ทำ แต่ว่าเราเลียนแบบที่เราเนี่ยน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างด้วยการไปค้นหา ค้นหามาแล้วเรามาวินิจฉัยแต่ว่าเราวินิจฉัยด้วยทีมแพทย์ที่ครบสาขา พาไปหมดเลยครับ หมอเด็กหมอประสาทศัลยแพทย์นะครับหมอฟันหูคอจมูกหมอตาพาไปหลายๆสาขาเหมือนที่อยู่ที่จุฬานี่แหละ พอตรวจวินิจฉัยได้แล้วเราก็วางแผนการรักษา คนนี้ต้องผ่าตัดคนนี้ต้องช่วยการได้ยินคนนี้ต้องพบนักจิตวิทยาคนนี้ต้องช่วยเหลือการเงินเรื่องสังคม เรื่องทางจิตใจเรื่องความเครียดในครอบครัวคือเราเหมือนเอาเขาอะ มารักษากับทีมเราแต่เราอะไปหาเขา ไม่ได้ต้องให้เข้ามาที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าเราก็มาคิดว่าเอ๊ะจะไปที่ไหนก่อนก็เลยไปดูสถิติของคนไข้ที่เข้ามา แล้วเราก็พบว่าภาคอีสานเนี่ยมีคนไข้ที่มาหาเราที่กรุงเทพเนี่ยเยอะที่สุด นะครับแล้วเราก็มองไปเราก็เห็นจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีคนไข้กลุ่มนี้เยอะมากทั้งปากแหว่งเพดานโหว่ใบหน้าแหว่งแต่กำเนิดใบหน้าเล็กแต่กำเนิด โรคงวงช้าง สารพัดโรคเลยครับที่เป็นใบหน้าที่ผิดปกติเราถึงปรึกษาหารือกันภายในศูนย์ว่าถ้าอย่างนั้นเราไปที่บุรีรัมย์ก่อน ถึงได้เกิดงานอันนี้ขึ้นที่บุรีรัมย์มาสองครั้ง นะครับแล้วตัวเลขสถิติคนไข้เราก็พบว่าภาคเหนือก็มีนะครับแล้วก็ มีจุดที่ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้ยากแล้วเราก็เลยไปที่จังหวัดเชียงราย นะครับเป็นครั้งที่สามที่เรายกทีม ทั้งหมดที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปตรวจนะครับ แต่ว่าพอมาถึงช่วงโควิดนะฮะหลังจากทำไปสามครั้งเนี่ย มันก็เลยต้องหยุดเลิกไป แต่คนไข้อะมันไม่ได้หายป่วยครับมันยังต้องการการดูแลอยู่เราเลยต้องใช้เทคโนโลยีการตรวจรักษาด้วย สารสนเทศออนไลน์เราก็ตรวจออนไลน์อย่างนั้นเรื่อยมานะครับจนกระทั่งโควิดซาลงแล้วก็หมดเราก็มาคิดได้ว่าเอ๊ะ ทำไมเราต้องมารอการยกทีมออกไปทำไมเราไม่ทำอะไรที่ดีกว่านั้นด้วยเทคโนโลยีที่เราทำกันมาแล้วในช่วงโควิดก็คือการตรวจหรือพูดคุยกับคนไข้ออนไลน์เพราะว่ามันได้ผลดีมากเลย โปรแกรมแชทที่เราใช้กันอยู่นิยมที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ปรากฏว่า คนไข้ชาวบ้านชาวช่องที่แม้จะฐานะไม่ค่อยดีเขาก็มีใช้ นะครับเราก็เลยปรับเปลี่ยนโครงการนี้คุยกันในทีม <coughs> แล้วก็ ตกลงกันว่าเอาถ้างั้นเราทำคลินิกเคลื่อนที่เป็นแบบ แบบออนไลน์ นะครับแทนที่เราจะต้องยกคนลงไปทั้งหมดเนี่ย เรายังคง ขั้นตอนที่เป็นขั้นตอนสำคัญที่เราเรียนรู้มาจากการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ก็คือว่า ค้นหา นะครับก็คือขอความร่วมมือไปจังหวัด แต่ละจังหวัดดีไหมว่าให้เขาเนี่ยไปค้นหาคนไข้ พอค้นได้แล้วเนี่ยแทนที่ต้องให้คนไข้มาที่โรงพยาบาลในจังหวัดเขาแล้วเราก็ยกทีมไป เราก็ ใช้วิธีโทรไปแล้วก็คุยด้วยโปรแกรมออนไลน์ กับคนไข้ปรากฏว่าทำได้เราอาศัยความร่วมมือในความเป็นกาชาดก็คือความร่วมมือของเหล่ากาชาดจังหวัด นะครับทุกจังหวัดจะมีเหล่ากาชาดจังหวัดนำโดยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นะครับซึ่งเป็นภรรยาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ขอความร่วมมือผ่านไปทางสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดนะครับ กระจายข้อมูลออกไปปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากนายกเหล่ากาชาดแล้วก็เหล่ากาชาดทั้งหมดเลย แล้วก็เริ่มมีการส่งคนไข้เข้ามา เราก็เลยเปิด <coughs> แบบฟอร์มออนไลน์ให้กับ คนที่สามารถที่จะ เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ส่งข้อมูลคนไข้เข้ามาพอได้ข้อมูลมาเราก็ พูดคุยคนไข้แล้วเราก็วางแผนแล้วก็รักษาเลยเช่นคนนี้อาจจะต้องเอ็กซเรย์คนนี้อาจจะต้อง พบหมอฟันคนนี้อาจจะต้องตรวจการได้ยินต้องใช้เครื่องช่วยฟังคนนี้มีความเครียดมาก นักจิตวิทยาของเราก็พูดคุยทางออนไลน์เลย ต้องเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับเราก็ส่งไปที่โรงพยาบาลจังหวัดประสานกับแพทย์ในพื้นที่ต้องการพบหมอด้านไหนเราก็ประสานหาผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในจุดที่ใกล้เขาที่สุด นะครับแล้วก็ทำการรักษาทำอย่างเงี้ยมันเรื่อยเลยครับ มีคนไข้บางรายเนี่ยได้รับการผ่าตัดรักษาโดยที่ไม่เคยมาที่โรงพยาบาลจุฬาเลย นะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่หรือโดยผมที่ผมเนี่ย เดินทางออกไปยังจังหวัด ไปโรงพยาบาลจังหวัดนัดกับแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นเรียบร้อยนัดคนไข้เรียบร้อยก็ไปผ่าตัดให้เรียบร้อยแล้วก็แพทย์ในจังหวัดก็ดูแลกันต่อไม่เคยมาที่โรงพยาบาลเลย นะครับก็ทำอย่างเงี้ยมา ถึงตอนนี้ยี่สิบสี่จังหวัดตรงนี้เราเริ่มทำกับเคสที่ไม่ซับซ้อนปากแหว่งเพดานโหว่แล้วก็โรคที่ไม่ซับซ้อนไม่ได้ต้องเข้าเข้า ไอ ซี ยู ไม่ต้องเสียเลือดมากไม่ต้องการใช้ผู้เชี่ยวชาญเยอะ เราทำมาจนกระทั่ง ปีนี้ครับ เป็นปีแรกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพอเป็นโรคซับซ้อนรักษาในพื้นที่ไม่ได้เราจะทำตัวเป็นเหมือนกับผู้สนับสนุนหลักพาเหมือนทัวร์คือทำให้เขาเข้ามาที่นี่ด้วย ด้วยด้วยความง่ายที่สุดนะครับหาที่พักให้เรียบร้อยแล้วก็มีค่าเดินทางให้แล้วก็มาผ่าที่โรงพยาบาลจุฬา ผ่าที่เนี่ยก็ปลอดภัยแน่นอนเราก็ดูแลได้อย่างดีแต่ว่า ปีนี้เป็นปีที่เรา เริ่มทำการรักษาผ่าตัดคนไข้ที่ซับซ้อนยุ่งยาก ในพื้นที่ ที่ใกล้บ้านในภูมิลำเนาคนไข้ปีนี้เป็นปีแรกครับ เราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สนใจอยากทำงานด้านนี้ นะครับ แล้วก็อยากจะเรียนรู้กับเรา ซึ่งตอนนี้เรามี สี่ โรงพยาบาลครับที่ร่วมมือกัน โรงพยาบาล ที่เราออกไปทำเป็นจังหวัดแรกเลยที่สงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ผ่าตัดซับซ้อนเป็นแห่งแรกในปีนี้ แล้วก็ตามมาด้วยที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับ ก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มาฝึกอบรมกับเรา เราก็ออกไปผ่าตัดโรคใหญ่ซับซ้อน นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีที่พระมงกุฎด้วยนะครับ พระมงกุฎเนี่ยก็ กำลังขยายงานด้านนี้ เราก็ไปช่วยเหลือ แล้วก็ผ่าตัดคนไข้ซับซ้อน นะครับ ต่อไปก็กำลังจะเพิ่มนะครับจำนวนขึ้นในที่ต่างๆ
การดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ทั้งทางกาย ใจและสังคม เป็นหลักการที่จะดูแลให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข เพราะกว่าใบหน้าจะกลับมาดูเป็นปกตินะคะ พวกเขาต้องการกำลังใจ และความเข้าใจจากคนรอบข้างอย่างมากค่ะ ในครั้งนี้นะคะเราได้พูดถึงเรื่องของการค้นหาการรักษากันแล้ว ยังเหลือการติดตามผลการรักษาให้เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการคลินิกเคลื่อนที่ค่ะ รับชมกันต่อได้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ